ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีพบมีการโพสต์ในคลิปปรินเฟซบุ๊ก เป็นคลิปภาพฝนกำลังตกหนักจนน้ำท่วมเต็มถนนสภาพน้ำท่วมรถขนาดเล็กที่จอดสองฝั่งครึ่งคันระดับน้ำขนาดครึ่งเอวของคนที่กำลังเดินจูงรถจักรยานยนต์และเด็กที่กำลังเดินลุยข้ามน้ำท่วม พร้อมระบุข้อความพายุฝนที่กบินทร์บุรี พบมีคนแสดงความคิดเห็นและแชร์จำนวนมาก พร้อมสอบถามโต้ตอบหลากหลายซึ่งหลายคนมีภูมิลำเนาอยู่ที่ตัวอำเภอกบินทร์บุรีเข้าไปคอมเมนต์อาทิ นำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ตรงไหนของกบินทร์บุรีช่วยตอบหน่อย เอาดีๆ มีที่ไหนจะรั่วเลย เกิดมาสี่สิบปีไม่คุ้นตาเลย อยู่กบินทร์บุรีไม่มีน้ำท่วม มั่วข่าวเอายอด ไม่ใช่กบินทร์บุรี คนโพสต์มั่วมากๆ ผู้สื่อข่าวสอบถามจากนายธรรมรัตน์งามแสงนายอำเภอกบินทร์บุรีเปิดเผยว่า ตรวจสอบแล้วไม่เป็นตามเฟซบุ๊กเสนอไม่มีน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีแต่อย่างใด ได้ให้ทางพันตำรวจเอกศิวนัทคุ้มทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอกบินทร์บุรี ว่าจะดำเนินคดีอย่างไรพร้อมมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ได้ลงเฟซบุ๊กของที่ว่าการอำเภอ จงชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้ว นอกจากนี้พบในเฟซบุ๊กโดยผู้ใช้ชื่อดำริรัตนกุญชร อดีตนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีได้โพสต์ ข้อความระบุว่า รอหมายศาลนะครับ ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์นำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ ปราจีนบุรีโดยเฉพาะกบินทร์บุรีไม่มีน้ำท่วมนะครับ คนปราจีนไม่ยอม คนแชร์คอมเมนต์ขอพิจารณาเป็นคนๆไป ล่าสุดต่อมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาดี พันตำรวจโทประสิทธิ์ภักดีสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากนายอัจรัตนชินกรอายุสามสิบสี่ปีอุปนายกการท่องเที่ยวปราจีนบุรี ได้เข้ามาแจ้งความ พบ
นะครับผมเรามาจากสมาคมท่องเที่ยวปราจีนนะฮะ
เฟซบุ๊ก ลงข้อความพายุฝนที่กบินทร์บุรีเป็นคลิปวิดีโอน้ำท่วมซึ่ง ข้อเท็จ จริงทั้งหมดไม่เป็นความจริง ได้แจ้ง
บนหัว
ผู้ส่งทางข้อความบอกให้เจ้าของเฟซ
โฟกัสเมื่อวานนะครับผมอ่า
ได้ลบเฟซ เนื่องจากไม่เป็นความจริง
แล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยอันนี้คือตอนเมื่อสามชั่วโมง
และส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
คือเมื่อวานนี้ก็คือแจ้ง
แต่ทางเจ้าของเฟซไม่มีการลบคลิปแต่อย่างไร
วันนี้นะครับผมอ่า อันนี้ผมมาแจ้งนะครับผมพรบคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าอันเนี้ยตอนนี้กระจายไปเยอะมากมี fake news ผมซึ่งอันนี้ได้รับผลกระทบกับการท่องเที่ยวแล้วก็ ภาคธุรกิจเยอะนะครับผมอันนี้ผมได้มีการตักเตือน ในคอมเมนต์กับใน Messenger ละอันนี้ไม่มีทางเจ้าของโพสต์เนี่ยไม่ได้ดำเนินการนะครับผมและที่สำคัญยังปักหมุดอีกครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตดำเนินการนะครับผมเดี๋ยวเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่นะครับผม ครับผม
ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่อย่างต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นจุดบรรจบรวมกันระหว่างแควพระปงที่น้ำไหลมาจากจังหวัดสระแก้ว ไหลมารวมกับแควหนุมานที่น้ำไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอนาดี รวมกันเป็นต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรี สำรวจดูสภาพ น้ำที่ต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรียังอยู่ในระดับต่ำและชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินที่เคยมีน้ำท่วมทุกปี ไม่พบน้ำท่วมแต่อย่างใด และในเขตตลาดสดเทศบาลตำบลกบินไม่พบน้ำท่วมประชาชนยังใช้ชีวิตตามปกติ
มาตามธรรมชาติอ่ะ มันก็ไม่น่าเป็นห่วง
อืม อืมตอนนี้น้ำมันท่วมไหม
มันท่วมทุกปีครับ
เนี่ยนะตอนนี้ตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังครับ
มานิสนับสนุนรายงาน ทองสุขสิงห์พิมพ์ถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ